ทำอะไรอ่ะ
เตรียมขาย
เดี๋ยวนี้คลิปขายของมันเยอะจริงๆนะ แล้วขายอะไรเหรอ
ก็คอยดูสิ
ดูท่าแล้วน่าจะขายประกันแน่ๆเลย
ใช่แล้วครับ
เหรอ มาอีกแล้ว ขายประกันก็คงจะเหมือนกันหมด น่าเบื่อจริงๆอ่ะ
แต่ประกันของผมไม่เหมือนใครนะครับ
ตรงไหนล่ะ
ประกันทั่วไปไม่ได้ป้องกันภัยให้กับทรัพย์สินและตัวเรา แต่เราจะได้รับค่าเสียหาย ค่ารักษาพยาบาล ค่าชดเชยรายวัน และก็ค่าทำศพเมื่อตาย นั่นแสดงว่าทรัพย์สินของเราได้เสียหายแล้ว ร่างกายของเราได้ประสบอุบัติภัยและมีโรคภัยไข้เจ็บแล้ว แต่ประกันชีวิตด้วยศีลจะเป็นเกราะป้องกันทรัพย์สินของเราไม่ให้เสียหาย ส่วนตัวเราก็จะไม่ประสบอุบัติภัย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนครับ
ว้าย มีที่ไหนข้าวของทรัพย์สมบัติไม่พังเสียหาย มีใครเกิดมาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายกันละจ๊ะ
จะตกใจอะไรขนาดนั้น ประกันชีวิตด้วยศีลในวันนี้อาจจะไม่ส่งผลในทันที แต่จะตามไปส่งผลคุ้มกันภัยให้ตัวเราและทรัพย์สินของเราในชาติหน้าและชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน โคตรจะคุ้มเลยครับ
เฮ้ย มันใช่เหรอ
ใช่ครับ อย่างน้อยถ้าประกันชีวิตด้วยศีลของที่เสียหายหนักก็จะเสียหายน้อย สมบัติที่หายไปก็อาจจะได้กลับคืนมา ส่วนตัวเราถ้าจะประสบอุบัติภัยร้ายแรงหรือมีโรคภัยไข้เจ็บ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะเป็นหาย ร้ายก็จะกลายเป็นดี แต่ถ้าต้องรักษาก็จะเจอหมอดี ยาดีครับ
แผงปะ
ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวครับ ไม่เช็คประวัติไม่ตรวจโรคทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกภาษาทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ครับ
ทำไงอะ
ดูนี่นะครับ ประกันชีวิตด้วยศีลข้อที่1ให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ปานาติปาตาเวรมณี
ฉันจะไม่ฆ่าสัตว์
ประกันไม่ให้ทรัพย์สินเสียหายหรือเสื่อมสภาพเร็วเกินไปด้วยศีลข้อที่2อทินนาทานาเวรมณี
ฉันจะไม่ลักขโมย
ประกันครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขและอบอุ่น รักกันยาวนาน ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร ด้วยศีลข้อที่3กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
ฉันจะไม่ประพฤติผิดในกาม
ประกันสังคมให้เป็นที่นับหน้าถือตา และเป็นที่เคารพรักศรัทธาต่อมหาชน มีปิยวาจาด้วยศีลข้อที่4มุสาวาทาเวรมณี
ฉันจะไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ
ประกันสติปัญญาไม่ให้ถูกทำลายด้วยแอลกอฮอล์ ของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลาย สมองและสติปัญญาก็จะฉลาดหลักแหลมด้วยศีลข้อที่ 5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี
ฉันจะไม่ดื่มของมึนเมาและไม่ยุ่งกับสิ่งเสพติดทั้งหลาย
อ้าว ก็รู้นี่ ทำเลย ทำดิใจไม่จนไม่เครียดไม่กินเหล้าไง ทำเลย
เริ่มรักษาศีลตั้งแต่วันนี้ คุณจะได้รับการคุ้มครองทั้งชีวิต ทรัพย์สิน สติปัญญา ดีต่อตัวคุณเองและผู้อื่น ดีต่อครอบครัว สังคมและโลกใบนี้นะจ๊ะ